พาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีไม่แน่ใจว่าขโมยขโจรชุกมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับเดือนเดียว 11 ครั้งที่คนร้ายนี่เข้าไปขโมยฮะคุณจิรเดช
ครับ
บันไดก็เอาโอ่งมังกรก็เอาเฟอร์นิเจอร์ไม้ก็เอาบันไดราวที่เป็นอลูมิเนียมก็เอานะฮะ
ครับ ครับ ประตูมันยังเอาเลย
แจ้งตำรวจแล้วปรากฏว่าไม่มีคดีไม่มีความคืบหน้าไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเขียนติดป้ายไวนิลคัทเอาท์ขนาดใหญ่นะครับ2
ครับ
เมตร 40 เซน 4 คูณ 10 80ท่านที่ท่านผู้ชมเห็นนะใครที่ไป
คูณด้วย 4 เมตร 80
แถวแถวตำบลไผ่ขวางอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเห็นป้ายนี้นึกว่ามีการหาเสียงกันจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ครับ
ขอร้องโจร
ครับ
นะครับขอร้องโจรบอกว่า เตือนภัยชาวบ้านกันหน่อยตอนนี้มันเอาไปหมดแล้วละแวกนี้มีขโมยขโจรเข้าบ้านมาหลายครั้งเจ้าของบ้านอยากได้มากที่สุดคือประตูน้ำประตูห้องน้ำ
ครับ
เอาไปคืนด่วนเลยเพราะว่าตอนนี้เพื่อนเข้ามาแล้วเข้าห้องน้ำไม่ได้
อ๋อครับ
อันนี้ต้องไปสอบถามกับคุณสถาพรวันคงอายุ 44 ปีเจ้าของสุพรรณเบิร์ดฟาร์มนะครับขึ้นคัดเอาป้ายใหญ่ทีเดียวนะครับ
ครับสวัสดีครับคุณสถาพรครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
คุณสถาพรขึ้นป้ายคัดเอาตัวนี้ไว้นานหรือยังครับ
เพิ่งขึ้นเมื่อวานครับพี่
อ๋อขึ้นเมื่อวานทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วเหรอครับ
ก็มันบ่อยมากครับพี่
อ๋อ มันบ่อยยังไงฮะตรงนี้ต้องให้คุณสถาพรเล่าแล้วล่ะครับ
ครับก็ในช่วงตั้งแต่วันที่18นะผมโดนครั้งแรกไม่ใช่โดนครั้งแรกน่าจะเป็นโดนครั้งที่2ที่3แต่เป็นครั้งแรกที่เราแจ้งความกับตำรวจนะ
ครับ ครับ
คือก่อนหน้านี้ก็โดนมาแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็โดนเล็กๆน้อยๆเราก็ถือว่าเป็นเล็กๆน้อยๆนะ
อ้าวทนไม่ไหวก็ไปแจ้ง
นึกว่าไม่ใช่เป็นมืออาชีพหรือเป็นลายจรอะไรเงี้ยก็เอาไปเอาไม่เป็นไรก็ถือว่าเล็กๆน้อยๆก็ซื้อใหม่เอา
ครับ
นะครับแต่พวกสายไฟพวกเหล็กพวกที่เป็นเก็บรายละเอียดนะครับ
ครับ
ก็วันที่18เนี่ยที่โดนใหญ่ก็คือว่าโดนงัดบ้านแล้วก็เข้าไปเอาทีวีกับโต๊ะวางทีวี
อ๋อเริ่
ใช่ครับ
มหนักขึ้น
ใช่ครับเมื่อก่อนไม่เคยงัดนะไม่เคยมีอาการงัดก็คือเก็บสิ่งของที่อยู่นอกบ้านที่เป็นพวกที่สามารถหิ้วเก็บกลับไปได้เงี้ยก็เอาไป
ครับ ครับ
ก็เลยว่าเริ่มงัดบ้านพองัดบ้านวันรุ่งขึ้นผมก็ติดกล้องวงจรปิดไว้นะครับ
ครับ
มาเลยมาเอาประตูห้องน้ำ
อ้าว
ครับก็ซ้ำจากวันนั้นเลยพี่
เอาแล้วยังซั บเดี๋ยวนะวันที่18นี่เอาทีวีไปเรียบร้อยต่อมาอีกเอาอีก
ครับ ครับ
เฮ้ยเราเขาว่าทำไมไม่เอาทรัพย์สิน
แต่คนร้ายเนี่ยมันเหมือนก็รู้ผมนิดนึงช่วงก่อนหน้าเนี่ยพ่อผมเสียเขาก็ไว้อยู่วัดฝั่งตรงข้ามวัดไผ่ขวางนี่แหละที่พ่อเสียนะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลย มาวันที่19คืนเช้าวันที่19ก็คืนนั้นก็อีกคืนหนึ่งก็เอาประตูห้องน้ำไป
อ้าวแล้วทรัพย์สินคือ เดี๋ยวนะวันที่2อาจจะไม่แปลกใจแต่ว่าวันที่2ที่มีการเข้ามาลักทรัพย์เนี่ยทำไมเอาประตูในห้องน้ำอ่ะ
ผมไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่ามีประตูห้องน้ำแล้วก็งัดห้องครัวด้านหลังทางหน้าต่างเนี่ย
ครับ
มาเอาไอ้ที่เสียบมีดเป็นไม้สักนะครับ
ครับ
ครับ
มีดไม่เอาไปนะมีดไม่เอาไปมีดสแตนเลสอย่างดีเลยไม่หยิบไป
อ่า
หยิบออกมาตั้งไว้ให้เราคืนเราแล้วก็เอาชุดไม้สักที่หิ้วไปได้เอาไป
อ๋อเป็นประตูไม้สัก
เพราะเป็นบ้านผมเป็นบ้านไม้เป็นทรงไทยโบราณประมาณนั้นนะครับ
ครับอ้าวครั้งสองและครั้งที่สามต้องให้คุณสถาพรไล่เลียงแล้วฮะ
แล้วครั้งที่สามก็เข้ามา ขโมยรู้สึกจะมาขโมย กล้องวงจรปิดเป็นตัวหนึ่งครั้งแรก
ครับ
นะครั้งที่สามเนี่ยมาเอากล้องวงจรปิด ครับ
ครับกล้องวงจรปิดในบ้านนี้ทั้งหมดกี่ตัวครับ
ติดผมติดครั้งแรกอยู่7ตัวแล้วมาโดนขโมยไปตัวหนึ่งแล้วมาติดเพิ่มอีก5ตัว
ครับ โอ้โห
เป็น13ตัว13ตัวมาโดนเมื่อวันที่12เนี่ยเช้าวันที่12ล่าสุดที่ล่าครั้งสุดท้ายเนี่ยล่าสุดเนี่ยวันที่เช้าวันที่12เนี่ยผมโดนอีก3ตัว
ครับ ครับ
แล้วก็ตัดสายกล้องวงจรปิด2ตัว
ครับคือกล้องวงจรปิดนี่คนร้ายเนี่ยถอดแล้วเอาไปเลยใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็ ครับ อะไรนะฮะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยคนร้ายถอดแล้วก็เอาไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับสรุปแล้วทรัพย์สินของคุณสถาพรรวมแล้วนะฮะที่คนร้ายเข้าไปงัดแล้วก็ลักทรัพย์ในบ้านเนี่ยทั้งหมด11ครั้งด้วยกัน
ประมาณครับประมาณ
ประมาณ11ครั้งโอ้นี่ยังนับไม่ครบอีกเหรอฮะ
ก็มีเข้ามาป้วนเปี้ยนแล้วก็เข้ามาเอาของแบบถ้าเกิดว่ามีหมาเห่าอาจจะออกไปก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันก็มีหมาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหน้าบ้านมันอาจจะมีเห่าบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
ก็รู้ทางออกอยู่ครับก็เห็นทางเข้าทางออกอยู่ครับ
ครับ
ครับกล้องวงจรปิด13ตัวที่ว่าติดเนี่ยก่อนที่คนร้ายจะลักไปเนี่ยจับภาพคนร้ายไม่ได้สักภาพเลยเหรอครับ
จับได้แต่ก็ใส่โม่งครับ
อ๋อใส่ให้โม่ง
ครับใส่โม่ง
แต่ว่ารูปพรรณสันฐานก็ต้องมีคุณสถาพร
ใส่ อะไรนะครับ
รูปพรรณสันฐานของคนร้ายอาจจะเป็นเสื้อเป็นลักษณะจุดเด่นจุดใดจุดหนึ่งของร่างกายน่าจะมี
ก็มาแบบรองเท้าไม่ใส่ นะ
อ้าว
ก็มีรองเท้าไม่ใส่
ครับ
ก็ถ้ารองเท้าคือถ้าเกิดว่าคนรู้ว่าจะต้องเข้ามาเนี่ยถ้าฝนวันคืนฝนตกก็จะเข้าประมาณนั้น
ครับ
ผมยังมีรอยเท้าเนี่ยผมหล่อปูนซีเมนต์ไว้ให้ตำรวจเลย
<laughs> เอา
ก็วันนั้นพี่ก็มาตรวจที่เกิดเหตุผมก็เลยหล่อปูนไว้ให้
รอ ทำไมฮะ เอาตำรวจเขาไม่มาเหรอครับถึงกับต้องหล่อรอยเท้าไว้ให้เลยอ่ะ
เขามาครับมาตรวจแล้วก็ผมก็ว่าลองเผื่อจะได้ไปเทียบกับรอยเท้าเผื่อเจอผู้ต้องสงสัยอะเนาะ
ครับ
ครับ
มีหลักฐานแล้วฮะภาพกล้องวงจรปิดรอยเท้าที่เอาปูนเนี่ยล้อมไว้เลย
ครับ
นะฮะแล้วยังมีหลักฐานอื่นอีกไหมครับ
มีหลักฐานอื่นไหมก็ก่อนหน้านี้เนี่ยทางกองพิสูจน์หลักฐานก็เข้ามาหารอยนิ้วมือนะฮะ
ครับ
แต่ก็เงียบไป
อืม
ครับ
11 ครั้งนี่จับภาพจากกล้องวงจรปิดได้ทุกครั้งเลยหรือเปล่าครับ
เพราะว่ามาติดกล้องวงจรปิดที่ว่าจับได้ตอนนี้ที่มาดูครั้งก่อนก็ดูไปรอบนึงแต่จับไม่ได้เขาใช้วิธีปิดกล้องหนี
ครับ อ่า
ครับแล้วก็มากล้องบางตัวจับได้เราไม่ได้เซฟไว้แต่ว่ามาช่วงหลังเนี่ยมันเข้าวันเว้นวันเลยครับพี่
ครับ อ๋อ นี่ไม่เรียกว่าเยาะเย้ยกล้องวงจรปิดเลยนะฮะ
ครับ
ครับไม่เขาคือพอเห็นกล้องวงจรปิดก็คือแบบแต่งตัวไปในโม่งอ่ะถึงที่ผมมีรูปถ่ายอ่ะนะ
ครับครับ เออ
ก็มีรูปถ่าย ก็เห็นนะว่าเจตนามาเพื่อจะมาเอาของนะครับ
ครับ
ครับ เอาแล้วได้ไปติดตามความคืบหน้ากับตำรวจบ้างไหมครับว่า เอ๊ะตกลงว่าทำไมจับคนร้ายไม่ได้
ถามว่าจับคนร้ายทำไมจับไม่ได้เขาก็บอกว่าหลักฐานมันไม่เพียงพอนะ
อ๋
อืม
เพราะเราไม่เห็นภาพหน้าตาของคนร้าย
อ ครับ
แต่ ผมก็ยังคิดว่าคนร้ายก็น่าจะอยู่ในรัศมีที่ใกล้ๆนี่แหละไม่น่าจะไกลครับ
ครับ
ครับ
บ้านคุณสถาพรเนี่ยอยู่กันกี่คนครับ
ตรงนี้เป็นบ้านพักของคนงานผมคนงานพักอยู่2
ครับ
คน
อ่าฮะ
ผมจะพักอีกที่หนึ่งครับ
ครับ
แต่ตรงนี้ผมเป็นที่รับรองไว้รับรองพักพวกเวลามาเที่ยวมาทำเป็นกึ่งรีสอร์ทเล็กๆครับ
อ๋อฮะ
ครับ
ฉะนั้นแล้วก็จะมีคนงานเนี่ยคอยสอดส่องดูแลบ้านหลังนี้ใช่ไหมฮะ
มีครับมีครับ
ครับเป็นไปได้ไหมฮะที่ว่ามีการสอบถามคนงานของคุณสถาพรบ้างไหมฮะ
สอบถามครับก็สอบถามอยู่ว่าเขาบอกว่ามันก็มาเราเคยเฝ้ากันตี 1ตี 2แต่มันเข้าตอนตี 3ตี 4อย่างเงี้ยมันก็เราก็ไม่ไหวแล้วเราเฝ้าจนไม่ไหวแล้วอะ
ครับ คนร้ายที่เข้ามาในครั้งนี้สงสัยเนี่ยใครมากที่สุดคุณสถาพร
อะไรนะครับ
ในละแวกบ้านของคุณสถาพร ติดชุมชนไหมฮะ
ติดถนน4 เลนครับ
เราชุมชนเหรอฮะห่างไกลกันไหมฮะ
ไม่ก็คือตรงนี้ผมเป็นบ้านมันเป็นที่ดินประมาณ2 ไร่อะครับพี่
ครับ
ครับ
นะมันอาจจะโดดเดี่ยวนิดนึงแต่ว่าข้างๆบ้านเนี่ยรั้วติดกันก็มีบ้านอยู่อีกหลังหนึ่งก็มี
ครับ
อืม
ครับซ้ายขวาเนี่ยมีบ้านทั้งสองฝั่งนะครับ
ครับเอาละฮะก็ความคืบหน้านะครับ
อ่า
เดี๋ยวจะไปสอบถามกับตำรวจที่จังหวัดสุพรรณบุรีให้นะครับ คุณสถาพรเพราะเมื่อสักครู่นี้ทีมงานประสาน
ครับครับ ครับขอบคุณมากนี่พี่จากช่องไหนครับขอโทษครับ
Komchadluek tv ครับ
อะไรนะ
Komchadluek tv ครับ
ของเคเบิลที
Komchadluek tv ครับ
อ๋อ Channel TV เหรอครับ
Komchadluek tv ครับ
อ๋อ Komchadluek นะครับพี่ได้
ครับครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ครับ อันนี้คุณสถาพร อันนี้มันก็สุดทนนะคุณจิรเดชสถาพรวันคง
ครับ
เจ้าของสุพรรณเบิร์ดฟาร์มนะครับ
ครับ
ขึ้นแล้วคือคนร้ายเข้าไปงัดแงะนะครับสำหรับทรัพย์สินนะท่านผู้ชมอาจจะงงๆนิดนึงว่าเอ๊ะตกลงว่ามันมีอะไรมากมายนะครับที่คนร้ายเอาไป
ครับ เยอะ
ก็ถ้าเป็นทีวีสีเนี่ยอาจจะไม่เปลี่ยนไม่น่าตกใจนะครับแต่ว่าโอ่งมังกรแปดเหลี่ยม
ครับ ครับคือวิเคราะห์กันสักนิดหนึ่งนะครับโอ่งมังกรเนี่ย
ครับ ครับ
ไอ้คนร้ายเนี่ยอาจจะดูหนังจีนมากเกินไป คือเอาโอ่งไปเอาถ่านใส่แล้วก็อย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ เกี่ยวข้องด้วย
เกี่ยวแล้วก็มันจะมีรูปมังกร
อ๋อมีราคาจะมีราคานะครับบันไดมีเนียม9ขั้น
ติดมือไป มีราคาหน่อย ครับ โอ้อันนี้แพงมาก
แพงนะฮะเฟอร์นิเจอร์ไม้7ตัว
ครับ ครับ
ห้องนอนในบ้านนะครับก็มีซีดีเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหาแต่ว่าบานประตูห้องน้ำนะบานประตูห้องน้ำกล้องวงจรปิดกระทะทองเหลือง
บานประตูห้องน้ำนะคุณสุชาติ
ครับ
เป็นไม้สักนะครับอย่างที่คุณสถาพรเนี่ยระบุเมื่อสักครู่เนี่ยไปขายเนี่ยต่อบานเนี่ย
ครับ ครับ
หลายพันนะ 5-6 พันนะ
โอ้เยอะแพงนะครับ
ถ้าเกิดลายสวยๆนะครับ
ครับ
เกือบหมื่นก็มี นะฮะ
และเป็นประตูไม้สักห้องน้ำด้วยนะครับซึ่งทางคุณสถาพรก็บอกว่าเป็นที่พักมีคนงาน2คนอันนี้ไม่น่าจะยากนะครับเข้ามาแล้ว11ครั้งกล้องวงจรปิดก็จับรูปพรรณสันฐานได้หรือว่าตำรวจที่จังหวัดสุพรรณบุรีแสดงฝีมือหน่อยนะครับเพราะว่ามีรอยเท้าด้วยนะที่คุณสถาพรบอกใช้ปูเนี่ยโบกเอาไว้
ครับ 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 ครับ
โอ้โหนี่น่าจะมุงหลังคาให้ด้วยนะ
คือหล่อไว้เลยเป็นรอยเท้าของคนร้ายนะครับ
โอ้นี่ขโมยขโจรในจังหวัดสุพรรณบุรีนะไม่น่าเชื่อนะครับบรรหารบุรีด้วยนะฮะเอาไปสักข่าวหนึ่งนะครับจำที่จังหวัดระยองได้ไหมครับที่มีท่านผู้ชมเนี่ยร้องเรียนมาบอกว่าเป็นเจ้าของหอพักแต่ละวันแต่ละคืนต้องนอนหวาดผวาทีเดียวเพราะว่ามีคนร้ายเนี่ยเข้ามาลักรถจักรยานยนต์ไม่เว้นแต่ละคืน
11 ครั้งโอ้โหครับ ครับ ครับ
อันนี้ไม่ได้แตกต่างที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะ1เดือน20กว่าคันเอง
โอ้โห
นะ20กว่าคัน
เยอะนะครับ
นะหลังจากที่คนร้ายเข้ามาขโมยบ่อยครั้งเจ้าของก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ทำรั้วเนี่ยล้อมไม่พอใจทำกำแพง1เมตร50เซนติเมตร
ครับ
คนร้ายมาประมาณ3คน2คนเข้าไปเอาไม้กระดานพาดใส่รถจักรยานยนต์ข้ามกำแพงแล้วโยนไปอีกฝั่งหนึ่งมาเอาไปแล้วก็ไป เป็นถอดอะไหล่ไปขาย
ครับนะครับเดี๋ยวขณะนี้นะครับท่านรองผู้กำกับการสภ.ปลวกแดงจังหวัดระยองครับพันตำรวจโทสิทธิ์แสงจันทร์ก็อยู่ในสายแล้วคุณสุชาติครับ
โอ้โหนี่เห็นภาพเลยนะฮะ ครับสวัสดีครับรองสิทธิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเมื่อวานนี้คุยกับรองแล้วนะฮะเรื่องของมาตรการในการดูแลนะครับ
ครับ
รองได้ลงไปตรวจสอบพื้นที่ที่มีผู้ร้องเรียนมาหรือยังครับว่าไอ้ตกลงมันเป็นอะไรยังไงครับ
ตรงไหนนะฮะ
ตรงหอพักนะครับในพื้นที่อำเภอปลวกแดงเนี่ยนะครับ
อ๋อที่หอพักสุขรุ่งเรืองอะไรที่ว่านั่นใช่ไหมครับ
หอพัก สุขรุ่งเรืองครับ ครับ
ครับครับ
อ๋อมันอยู่บริเวณซอยห้างแก้วอะฮะ
ครับ ได้รับแจ้งบ้างไหมครับรองครับ
ข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยผม ไม่แน่ใจว่า ถูกโจรกรรมไปแล้วกี่คันนะฮะแต่ว่า
ครับครับ
จุดดังกล่าวนี่เคยไปตรวจสอบเมื่อปีที่แล้วที่มีการไปร้องเรียนที่ทีวีช่อง 3นะ
ครับ ครับ
รองครับ
ครับ
ตรวจสอบแล้วเป็นไงครับรองครับ
ครับ
อะไรนะฮะ
ตรวจสอบแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็มีการเข้าไปโจรกรรมแต่ว่าจำนวน นี่ที่ว่าเป็น20-30 คันอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ
ครับครับอันนี้ที่มีผู้ร้องเรียนมานะฮะหลังจากนั้นก็เห็นเราบอกว่าในช่วงเดือนมิถุนายนมีการเรียกผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของหอพักบ้างอพาร์ตเมนต์บ้างมาทำความเข้าใจใช่ไหมครับ
อ๋อครับ
ครับคือ <coughs> ทางสถานีตำรวจภูธรปลวกแดงเนี่ย
ครับ
ได้เรียนเชิญ ผู้ประกอบการบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์ห้องแถวอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
มาประชุมเมื่อวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมาที่หอประชุมอำเภอปลวกแดง
ครับ
ก็มี